พี่คะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้หน่อยค่ะ ตอนนี้แบตอยู่แค่ 78% เล่นแอปอะไรไปแบตก็หมดเร็ว แล้วก็เพิ่มหน่วยความจำเป็น 128 ด้วยค่ะ ตอนนี้มีแค่ 32 เล่นอะไรไปถ่ายคอนเทนต์อะไรก็ได้แค่นิดเดียวก็เต็มก็เต็ม
โอ้โห ลูกค้าบ่นมาเป็นชุดเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ทุกความต้องการของลูกค้าเราจัดให้ได้ครับ แต่ก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะทุกวันนี้แอปพลิเคชันค่อนข้างจะใช้พื้นที่เยอะพอสมควร จึงทำให้ตัวเครื่องมีความจำที่เต็มไว เครื่องนี้เป็น iPhone 7 Plus ความจำเดิม 32 จิก อัพหน่วยความจำเพิ่มเป็น 128 จิก เริ่มแล้วก็ถอดชุดความจำเดิม 32 จิกออก แล้วเราก็นำความจำ 128 จิกใส่ลงไป แบตเตอรี่ก้อนเดิมก็ใช้มานานแล้ว ลูกค้าก็เลยเลือกเป็นแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่งานเพิ่มความจุ รับประกันแบตเตอรี่ 1 ปี ใส่ซิงค์ติดซีลกันน้ำให้เรียบร้อยประกอบตัวเครื่อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเพิ่มหน่วยความจำกับเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone 7 Plus สนใจสอบถามงานซ่อมติดต่อใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ